เมื่อมีสายเรียกเข้านะครับ เราสามารถที่จะ กดวางสายได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะกด รับสายได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดของ Amazfit T-Rex กันนะครับ การยก ข้อมือนะครับ หน้าจอก็จะติดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ ปิด เมนูนี้หรือไม่นะครับถ้าเราไม่ต้องการยกข้อมือเพื่อให้หน้าจอติดนะครับ เราสามารถกดปุ่มทั้ง 4 ปุ่มนี้ได้ทั้งหมดนะครับ หน้าจอก็จะสว่างขึ้นมาเช่นกันนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปิดหน้าจอแบบทันทีนะครับ ให้เรากดปุ่ม back นะครับ ก็จะเป็นการปิด หน้าจอนะครับลากหน้าจอนะครับ จากบนลงล่างนะครับ จะเป็นการเข้า เมนูลัดอันนี้เป็นรูปโทรศัพท์นะครับ มีการเชื่อมต่อนะครับ สถานะแบต วันที่นะครับ แล้วก็เดือนอุณหภูมิที่ซิงมานะครับ จากการพยากรณ์อากาศตัวไฟฉายจะกดออกนะครับ ให้กด back นะครับ ถัดมานะครับเป็น โหมดประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลือกโหมดประหยัดพลังงานเนี่ย นาฬิกานะครับ จะบันทึกเฉพาะก้าวเดินนะครับ แล้วก็ การนอนหลับเท่านั้นนะครับ สัญลักษณ์รูปดวงจันทร์นะครับ เป็นการห้ามรบกวนนะครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราสามารถตั้งค่านะครับ เปิดการใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็มีผลทันทีนะครับ ก็จะไม่มีการรบกวนนะครับ ในส่วนของข้อความแจ้งเตือนนะครับ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง เวลาได้นะครับ เราสามารถตั้งเป็นแบบอัจฉริยะได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะ เริ่มทำงานเมื่อเรานอนนะครับ ความสว่างของหน้าจอนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งให้เป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ตามที่เรา ต้องการตัวล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อกดปุ่มไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ กดปุ่มอะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ล็อกนะครับนอกจากกดปุ่ม select นะครับเป็นการปลดล็อกนะครับ เมื่อเราปัดขึ้นนะครับ จะเป็นการแสดงเรื่องของจำนวนก้าวเดินนะครับ แล้วก็ระยะทางนะครับ แล้วก็การเผาผลาญ กดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ นี่นะครับเป็นการทดสอบนะครับ การแจ้งเตือนข้อความนะครับ เมื่อปัดจากซ้ายไปขวานะครับ จะเป็นการเข้าการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนจากแอปต่างๆนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้กดเข้าไปอ่านข้อความได้นะครับ สามารถที่จะอ่านไทยได้นะครับ ปัดจากซ้ายนะครับ ไปขวานะครับ จะเป็นการลบนะครับ ถ้าต้องการลบทั้งหมดนะครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการลบทั้งหมดครับ ข้อความที่เป็นอีโมจิคอนนะครับ ยังไม่รองรับนะครับ ปัดนะครับจากขวาไปซ้ายนะครับ จะเป็นการเข้าสู่เมนูแอปนะครับ ซึ่งเมนูตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดขึ้นลงในการเลื่อนก็ได้นะครับ แต่เราก็สามารถใช้การสัมผัสได้ปกติสถานะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะแสดงเรื่องของจำนวนก้าวเดินนะครับ แล้วก็จะมีกราฟนะครับ กราฟแท่งเปรียบเทียบจำนวนก้าวเดิน ของวันนี้กับวัน ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีเรื่องของระยะทางนะครับ แล้วก็การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ แล้วก็จำนวนครั้งในการลุกขึ้นนะครับ PAI นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Personal Activity Intelligence นะครับ เป็นการคำนวณนะครับ คะแนนนะครับ จากกิจกรรมต่างๆนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ เช่นการเดินการวิ่งนะครับ ใครที่ออกกำลังกายนะครับ สม่ำเสมอเนี่ย คะแนนก็จะเยอะนะครับ ก็จะมีการประมวลผลแล้วก็ให้คะแนนนะครับ คะแนนสูงสุดที่จะได้รับนะครับ ก็คือ 100 คะแนนนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะพบกับ ช่วงอัตราการเต้นของหัวใจ ในวันนี้นะครับ วันนี้ ถัดมาครับเป็นแอปวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นตัวเลขนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็จะมีบอกค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็จะมีกราฟนะครับ บอกเป็นช่วงเวลาด้วยนะครับ ถ้าเราใส่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วเราตั้งค่าให้วัดทุก 1 นาทีหรือวัดอัตโนมัตินะครับ ก็จะขึ้นเป็นกราฟแบบนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงการนอนนะครับ อันนี้ก็ตื่นแล้วเนี่ยก็ทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ จะมีบอกนะครับว่าอยู่ในโซนไหนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถวัดได้ถึง VO2 Max เลยนะครับ ครับถัดมานะครับเป็นแอปออกกำลังกายนะครับ ซึ่งผมจะขอข้าม รายละเอียดต่างๆไปก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวคงไปรีวิวกันอีกทีนะครับ อาจจะเป็น EP หน้านะครับ เพราะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 13 กีฬาด้วยกันครับ แอปกิจกรรมนะครับ เมื่อเราเข้าไปนะครับ ก็จะพบกับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมการออกกำลังกายที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ อย่างนี้ครับผมมีปั่นจักรยานนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีเรื่องของ ถ้าปั่นจักรยานก็จะมีแผนที่นะครับ GPS ที่เราทำการใช้ระหว่างการปั่นจักรยานนะครับ มีบอกเรื่องของระยะเวลานะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ของผมเป็นปั่นจักรยานนะครับ มีระยะทางนะครับ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็จะมีกราฟให้นะครับ มีโซนด้วยนะครับ มีกราฟให้ดูนะครับ มีเรื่องของความเร็วด้วยนะครับ เราสามารถที่จะลบได้นะครับภาพอากาศนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับข้อมูลเนี่ยจะซิงค์มาจากโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีเรื่องของพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับ แล้วเรื่องของอุณหภูมินะครับ เรื่องของ ลมด้วยนะครับ มี ความแรงลมด้วยนะครับ ค่าความชื้นนะครับ แล้วก็ UV นะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าพระอาทิตย์ขึ้น เวลากี่นาฬิกานะครับ แล้วตกเวลากี่นาฬิกานะครับ แล้วก็มีการพยากรณ์อากาศนะครับ ในวันถัดไป ให้ทราบด้วยนะครับ ประมาณ 7 วันล่วงหน้านะครับ ซึ่งซิงค์มาจากโทรศัพท์นะครับ มานะครับเป็นแอปเพลงนะครับAmazfit T-Rex นะครับ ไม่สามารถที่จะลงเพลง เพื่อนำมาเปิดฟังนะครับ หรือต่อบลูทูธกับ นาฬิกาเพื่อฟังเพลงนะครับ ได้เหมือนกับเจ้า Amazfit Verse นะครับ คือไม่สามารถลงได้นะครับ แต่สามารถที่จะควบคุมเพลงนะครับ จากโทรศัพท์ได้นะครับ อย่างก็เราสามารถที่จะกดเปิดเพลงในโทรศัพท์ได้นะครับ ถ้าโทรศัพท์เรานะครับ เข้าหมวดเพลงไว้นะครับ เข้าแอปเพลงไว้นะครับ อย่างนี้ครับก็จะเล่นเพลงครับ กดหยุดได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะ กด เพิ่มลดเสียงได้นะครับ อันนี้แม็กซ์สุดแล้วนะครับ สามารถที่จะเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเพลงถัดไปได้ครับ นาฬิกาปลุกนะครับ เราสามารถที่จะ เพิ่มนะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ตั้งเพิ่มได้นะครับ เมื่อเราจะลบนะครับ ลบเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ย ให้ปัดจากขวาไปซ้ายนะครับ สัญลักษณ์ถังขยะมานะครับ เราก็ทำการกดลบได้นะครับ แอปถัดมานะครับ เป็นข้อความแจ้งเตือนเหตุการณ์นะครับ อาจจะเป็นพวกกรณีฉุกเฉินนะครับ แอปตัวจับเวลานะครับ ตัวนี้เป็นการจับเวลาไปข้างหน้านะครับ โดยที่เราสามารถที่จะ กดนะครับ ให้เป็นแท็กได้นะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติมีการวิ่งแข่งขันนะครับ มีการเข้าเส้นชัยคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดแท็กเป็นเวลาได้นะครับ สามารถที่จะกดหยุดเวลาได้ครับ แล้วก็รีเซ็ตด้วยปุ่มนี้นะครับ สมมติเข้าไปนะครับ สามารถกด select แทนก็เป็นการหยุดได้นะครับ หรือกด back นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกนะครับ กดหยุดเวลานะครับ ถ้าเราไม่อยาก ใช้การทัชสกรีนปุ่มนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม back แทนได้นะครับ เป็น step แบบนี้นะครับ ตัวนับถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเพิ่มได้นะครับ จะเอากี่นาทีนะครับ มีเมนูนะครับ ค้นหาโทรศัพท์ของฉันนะครับถ้าโทรศัพท์ไม่รู้ว่าโทรศัพท์วางไว้ไหนนะครับ เราก็ใช้นาฬิกากดนะครับนี่ครับก็จะดังนะครับ เราก็จะหาโทรศัพท์เจอนะครับ เข็มทิศครับ ก็จะมีเข็มทิศนะครับ เรามาดูเรื่องของการตั้งค่านะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ การตั้งค่าแรกนะครับ จะเป็นการตั้งค่าหน้าปัดนาฬิกานะครับ หรือว่า Watch Face นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นกับหน้าปัดนาฬิกานะครับ มีให้เลือกนะครับ ซึ่งของตัว Amazfit T-Rex เองเนี่ยจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ 2 หน้าปัดด้วยกันนะครับ อีกนะครับ รูปนี้นะครับกับ รูปนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการกดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้ววิธีการเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้กดค้างไปที่หน้าปัดนาฬิกาครับ แล้วทำการเลื่อนเปลี่ยนนะครับ ระยะเวลาที่หน้าจอเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ 6 วินาที 8 วินาที 10 วินาที 12 วินาทีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 14 วินาทีนะครับ ในการที่จอจะสว่างแล้วดับลงนะครับ ถัดมานะครับ เป็นการตั้งค่าปุ่ม select นะครับ เป็นการเข้าเมนูลัดนะครับ เขาเรียกว่าการเริ่มต้นระบบด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเราสามารถตั้งได้นะครับ อันนี้ตั้งเป็นการออกกำลังกายนะครับ เราสามารถตั้งเป็นสถานะก็ได้นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจก็ได้นะครับ สภาพอากาศนะครับ คือเราอยากได้อะไรเร็วๆนะครับ ให้กด ให้ตั้งค่าตัวนี้ไว้นะครับ ว่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนนะครับ ก็มีให้เราเลือกนะครับแทบจะครบทั้งหมดนะครับ มี Alipay ด้วยนะครับ ลองตั้ง Alipay เดี๋ยวลองดูนะครับ Alipay กดเข้าไปครับนี่ครับ Alipay นะครับ ซึ่งไม่รองรับนะครับ แต่ทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะตั้งค่า ตรงนี้ได้นะครับมานะครับเป็นไฮไลท์ตัวนะครับ เป็นการตั้งค่าการแสดงผลนะครับ การแสดงหน้าจอนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าคือ always display นะครับ คือเปิดหน้าจอตลอดนะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งเป็น always display ได้นะครับ สามารถตั้งได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือหน้าปัดนาฬิกาดิจิตอลนะครับ กับ หน้าปัดอนาล็อกนะครับ ก็คือหรือเป็นแบบเข็มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราผมทำตัวหน้าปัดดิจิตอลให้ดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าถ้าทำเนี่ย ก็จะเปลืองแบตนะครับไม่เป็นไรครับ เรากดล็อกหน้าจอนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็นดิจิตอลนะครับ ล็อกหน้าจอนะครับนี่ครับเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ ขึ้นตลอดแบบนี้นะครับ ไม่มีวันดับเลยนะครับ พอเราพลิกข้อมือนะครับ ก็จะสว่างเข้าเมนูเหมือนเดิมนะครับ เมื่อล็อกครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสว่างตลอดนะครับ ลองเลือกแบบเข็มนะครับ ตกลงนะครับโอเค ล็อกหน้าจอปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นเข็มแบบนี้นะครับ สุดท้ายของการตั้งค่านะครับ คือระบบนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับนะครับ ก็จะมีเรื่องของเฟิร์มแวร์นะครับ Mac Bluetooth นะครับ มีเรื่องของระเบียบข้อบังคับนะครับ ก็จะ มาตรฐานของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีเมนูนะครับ reboot นะครับ reboot นาฬิกานะครับ แล้วก็ ถ้าจะปิดนาฬิกานะครับ ต้องเข้ามาที่นี่นะครับ ถึงจะปิดนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็ Factory Reset นะครับ หรือการ Reset ค่า เริ่มต้นของโรงงานนะครับ ก็ให้เข้ามาที่นี่นะครับ เมื่อเราจะขายนะครับ ให้ Factory Reset ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับหรือว่าคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การออกกำลังกายนะครับ 13 ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราคงไปต่อกันที่ EP ที่ 4 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ